ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้นะคะ
วันนี้นะคะเจวา channel นะคะเมื่อนี้เราไปดูเลขสูตรคำนวณกันเด้อค่ะ
สิมาบ้านอัน สมสายเด้อค่ะที่เพิ่น ต้นตำรับก็คือ
กับเซียน
เลข
สมชายนะคะ อยู่บ้านหนองไผ่นะคะเมื่อนี้เจวาก็มาตามให้ซึ่งเจวาก็บ่เคยมาถ่ายทำเพิ่นจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเจวาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง
เลขสูตรคำนวณ เนาะนักเรียน เลขสูตรคำนวณเนาะ เลขสูตรคำนวณเนาะของเรา เจ้าว่ากับสิท้ายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เพิ่นเก่งเลขเนาะทางเซียนสมชายเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิคำนวณให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาเด้อค่ะ
อื ม
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ มื้อนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าสูตรคำนวณเพิ่นเอ็ดจังใดแล้วก็ได้ตัวใดออกมาเดี๋ยวเจ้าว่าจะทิ้งท้ายไว้ให้เบิ่งนะคะ ท่านผู้ชมคะ
อันนี้มันเป็นเลขวิ่งนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ
21งวด บ่ทันได้หลุด
ค่ะ อ๋อ
เขียนไว้เล่มใดเนาะ
ค่ะฟังเด้อค่ะพี่น้อง
ฟังเด้อค่ะพี่
ยังทันได้หลุดจักงวดอยู่
21งวดบ่ทันได้หลุดนะคะท่านผู้ชมคะ
น้องเจวามาท้ายครั้งแรกเลยค่ะ ผู้ใดที่ติดตามเจวานะคะเพิ่งจะมาติดตามหรือจะใดก็มาฟัง
ท่านผู้ชมคะเจวาก็มาถ่ายทำให้ดูสดๆนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงเราก็มาดูน้องกันนะคะ
เดี๋ยว สถิติ
ว่าเขาทำยังไงนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ มาฟังเพิ่นเบิ่งเด้อค่ะ
ที่มันเข่าเมื่อกี้งวดเมื่อกี้เนาะ
ครับ
21งวดบ่ทันได้หลุดจักเทื่ออยู่
อื มค่ะ
นี่เนาะให้เบิ่งเนาะ
ค่ะค่ะ
ให้เบิ่งสั้นๆเพราะไอ้ซุ่มนั่นค่อย
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนะ
ตกปี46เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย 64 64มันสิมาแต่แถวนี่
ค่ะ ค่ะ
มันจะได้สามตัวได้ศูนย์นี่
ค่ะ
ได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองเนี่ย
ค่ะ
มันก็เข่าตัวเนี่ยมันก็สิเข่าตะดักนี่ไหมมีเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ที่มันจับคู่ให้บ่ถึกมันโดดไป
ค่ะ
มันโดดขามไปฟังทั้งพี่
ค่ะ
ปกติมันสิอยู่แต่ฟังทั้งเนี่ย
อื
ตัวนี้มันสิอยู่แต่ทั้งเนี่ย
ม ค่ะ
งวดนี้ผมก็มั่นใจตัวนี้แหละ
อื
ครับ
มแต่
งวดนี้นะผมมั่นใจผม
ค่ะ งวดวันที่16พฤษภาเนี่ยบอกค่ะ
16เนี่ยผมมั่นใจฟังทั้งเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ตอนเนี้ย
อืม
เลขวิ่งตอนนี้ผมตัดได้มันมีอยู่สองตัว
ค่ะ
ในสูตร
อืม
มันไหนมันจะมีอยู่ที่มันเข่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีอยู่สูตรแรกมันจะมีอยู่6กับ 0
ค่ะ
ครับ
สูตรที่สองที่ว่า21งวดถ้าในรุดจักงวดเลยเนี่ย
ค่ะ
ผมให้เน้นไปคือว่าถ้าแม่นจับใส่สองตัวนี่ให้เน้นไปทั้ง
ค่ะ
63 61ยังสี่หน้าแต่หากตัวที่มักอีดีในสูตรข้างบนเขามัก0
ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
เขามัก 0
อ๋อ ค่ะ
เขาที่เอามาจับใส่สูตรเนี่ย
อืม
นี่แหละที่เขาจับไว้เนี่ย
อ๋อ
เขาจับไว้แล้ว
อัน
กลับให้บัดที่นี้เฮาจับนี่เฮาคือบ่ทันได้หัวมันมาหลักใดนะ
ค่ะ
ก็เลยจับกลับไปกลับมาที่แรกก็จับคร่าวๆที่เที่ยวก่อนที่จับคร่าวๆก็จับลักษณะนี้นะ
ค่ะ
จับคร่าวๆก่อน งวดนี้มันตรงกับมือที่ไปให้หลวงตาเคาะหัวเห็นไหม
ครับ
ลูกไส้ผู้นั้นเห็นอยู่ในตู้หลวงตา
ค่ะ
อืม
ตัวนี้
อ๋อ 901
มันมาตรง ห้างผมนั่งเขียนหวยอยู่หมู่บ้านเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผมก็เขียนนี่ได้นี่แหละผมเขียนสุดนี่แหละเนี่ย
ค่ะค่ะ
พ่อว่าสั้นว่า
อืม
เพิ่นเห็นสมุดเหลี่ยมใดวะ
ค่ะ
เหลี่ยมนี้ เรียมสูตรคำนวณของผมนี่นะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้กับสูตรซุ่มนี่นะเพิ่นเห็น
เพิ่นเอามาสี่บ่
เพิ่นเลยซี่บอก
อืม
ลูกผู้ใหญ่นะเพิ่นซี
อ๋อ
ค่ะ
้ตัวนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ผมเรียกว่าไอ้เห็นเป็นตัวหนังสือหรือเห็น ตัวหนังสือคนเขียนบ่หรือหยังบ่แม่นคนเขียนมันว่าไอ้ลูกไส้น่ะ
เอา
เห็นอยู่น้ำหลวงตานะ
เพิ่นมีเส้น
อืม
อืม
ตัวไหนว่าสั่นตัวนี้ที่แรกผมมักตัวนี้มันว่าล่ะที่ผมมาเที่ยวก่อนน่ะผมบอกผมมัก63นี่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
63กับ02ผมมักอ่ะ
ค่ะ
ป่านนี้นี่เพิ่นนี่เพิ่นเห็นอยู่น้ำหลวงตาอีหยังก็หลวงตาบุญชื่นบ่
อืมอ๋อมือเพิ่นมาเคาะ
อ๋อเพิ่นมานั่นบ่
มือเพิ่นมานั่น
มือมาสมเด็จนำบ่ฮะพานสมเด็จนำบ่ลูกอืม
ข้อหัวอ๋ออ๋อ
ผมมานั่งเฮ็ดยามมื้อคืนผมเลิกงานมาค่ำๆผมมานั่งเฮ็ดอยู่ในเฮือนน่ะผม
ค่ะหลวงตาบุญชื่นค่ะ
ค่ะ
ก็เขียนหวยเนี่ยแหละเขียนสุดนี่แหละ
อ๋อ
เขียนไปเขียนมาเพราะ เมื่อนั้นผมเห็นไอ้น้ำหลวงตาบุญชื่นว่าซั่นเห็นตัวใดหำว่าซั่น
อ๋อ
มันเห็นตัวนี้901นี่
ครับ
อยู่น้ำหลวงตามันมาตรงเลขผมพอดี
อืม
โอ้พ่อกำลังเอ็ดอยู่
อ๋อเป็นสูตรคำนวณพอดี
อืม
ผมเลยถามว่า เห็นเป็นตัวหนังสือหรือเห็นเป็นหยังบ่แม่นตัวหนังสือคนเขียนหรือตัวหนังสืออีหยัง
อืม
ตัวหนังสือบ่แม่นคนเขียนมันว่าจังซี่ ไอ้ลูกไส้น่ะผม <laughs> ทีแรกผมสิฟันตัวนี้
อ่าอ่าอา
ครับ
ผมเปลี่ยนตัวฟันใหม่ผมสิมาใส่ตัวนี้
อ๋
เป็น
บัดนี้นะ
อ
901
909
901
อืมครับ
ค่ะ
มันเห็นผมเลยสิมาฟันใส่ตัวเนี่ย
อ๋อ
งวดนี้ผมมักศูนย์อยู่แล้วมันจะมาถือเลขผมพอดีนะ
ครับ
อืม
วันนี้ผมฟันให้เป็นศูนย์อยู่แล้วข้างบนนี่ศูนย์
ที่
อ๋อ
วิ่งศูนย์มันมีอยู่สองสูตรนี่เนาะ
ค่ะ
ที่แรกผมก็มักอยู่แล้วศูนย์บัดที่นี่วิ่งศูนย์สูตรข้างล่างผมสิเน้นตัวนี้
อืม อื
อันนี้แนวทางทางบนเนาะ
ม
ข้างบน
บนนะครับ
บนนะคะ
อย่าสับสนเลยอันนี้แนวทางข้างบน
ค่ะ
ข้างบนมันมีอยู่สองสูตรคือสูตรข้างบนมันได้60
ค่ะ ค่ะ
สูตรข้างล่างมันได้1 2 3ในสามตัวนี่สูตรข้างล่าง21เทื่อบ่ท่านได้หลุด
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
นี่งวดที่ 22
เข้าทุกงวด
อืม
แต่หากมันสิมาตัวใดผมก็บ่ฮู้แต่ใจผมอะผมมักตัวนี้
อืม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 
มักเด็กหนึ่ง
ผมมักเด็กหนึ่งเพราะว่าทางเที่ยวมันมีอยู่นี่
ค่ะ
สถิติมันตั้งแต่เริ่ม64เลย
ค่ะ
อืม
มันสิมาแต่ปองนี่อย่างเดียวมีงวดเมื่อกี้มันหลุดไปมาขามมาฟังทางเนี่ย
อืม
งวดนี้ผมก็สิฟันทางนี้คือกัน
อืม
งวดนี้นะผมว่ามันต้องมาตัวนี้
อ๋อ
เลขหนึ่ง ก็ยังมั่นใจเลขหนึ่งคือเก่าอยู่
เนี่ยผมว่ามันสิมาตัวนี้ถ้าย่างบ่มาตัวนี้มันต้องโดดมาฟังทางนี้
อ๋อ
ถ้าย่าง
อาจ
อ๋อ
บ่มานะมันสิอยู่ประมาณนี้แหละเพราะว่างวดเมื่อกี้มันขามมานี่แล้ว
จะอยู่
ค่ะ
งวดนี้ผมก็ยังสิเอาตัวนี้อยู่แล้วเป็นตัวตั้ง มันก็
อืม
ครับ
มาถือกับเลขลูกไส้บอกพอดี
ค่ะ
อืมเป็น
อืม
เห็นกับหลวงตาบุญชื่น
มันเห็นอยู่น้ำหลวงตามันว่า
อืม
ผู้ลูกไส้แต่เห็นอยู่กับ
ค่ะ
บ่แม่นคนเขียนแต่ว่าเห็นเลย
หลวงตา
เห็นเลยนะมีเซนส์มีเซนส์
ถ
อืม
ามลูกว่าเป็นตัวหนังสือคนเขียนหรือเปล่าแกบอกว่าโบแมนว่าสั่นว่า
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ก็เลยมาถือกับเลขเจ้าของพอดีน่ะนะ
อืม เออเออเออที่ตัวเองชื่นชอบมาก
ครับ
เจ้าของก็เฮ็ดไว้พอดีนะมันมาถือพอดี
อืม อ๋อ
ลูกมาบอกก็สิใส่ตัวนี้นะ
อ๋อ แตะกอนมัก901เนาะอืม
เลข
กับบ่กี่ชุดเลยเนาะบ่หลายชุดเลยเนี่ย
บ่หลายของเรานิดเดียว
ข้างบนมันบ่หลายเพราะว่าข้างบนมันมีเลขแค่5ตัวจับใส่กันมันเลยบ่หลายแต่ข้างล่างอะมันสิหลาย
ค่ะ ค่ะ อืม
ข้างบนมันมีอยู่หน่อย
ค่ะ
ฟันธงให้ตัวใดข้างบน
ข้างบนผมมักนี่แหละสูตรนี่แหละ นี่แหละสูตรนี่ กลับเอาศูนย์ศูนย์ศูนย์แต่ตัวร่องมันกับตัวนี้แหละ
0110 63
อื
63
ม
วิ่ง0กับ1เลยข้างบน
ครับ
อืม
วิ่งให้ตัววิ่งแล้วผมฟันตุ้งให้วิ่ง0กับ1ข้างบนนี่ให้วิ่ง0กับ 1 ถ้ามันมาคู่กันก็เป็นโศกไป
ค่ะข้างบน 0กับ1นะคะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับ
ยกเว้นเฮาสิจับบ่ถืกนะ
อืม
ถ้ามันมาแต่ตัวนี้นี่ มันเข่ารู้อยู่แล้วล่ะตัวนี้ยังมีเข่ามีหลุด
อืมค่ะ
แต่งวดเมื่อกี้มันเข่าอยู่นะ
ค่ะค่ะ
งวดเมื่อกี้มันก็เข่าอยู่
ค่ะ
มาลุ้นกันเลข3ตัวคือผมจับให้ถ้ามันติด6ถ้าเขาจับถือตัวนะเลขจับ3ตัวมันจะมี0มี1มันมี8อีกตัวหนึ่งแต่ผมบ่เอามันผมบ่มักมันนะ
อืม
ผมก็เลยให้มี0
อ๋อ
0น้ำหนามันกับ1น้ำหนามันจะติดกับเลขสุดนี่ที่มันขึ้นทั้งบนทั้งล่าง
อืม
อืม
อื
นี่สุดเนี่ย
ม
ครับ
มันจะไปได้ทั้งบนทั้งล่างกันนะ สุดตัวเนี่ย แต่สุดตัวนี้มันจะเป็นเลขล่างโดยตรง
อืม
เลขข้างล่างมันก็มีนี่เนาะเลขข้างล่าง
ค่ะ
เลขข้างล่างสูตรหนึ่งมันจะมี0มี1มี2
ค่ะ
อันนี้วิ่งได้เลย
บางหันมันหลุดแต่งวดนี้บ่มั่นใจปานใดก็ 50 50เพราะว่ามันหลุดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันก็หลุดห่างๆดอกมันก็บ่แม่นว่าสิหลุดซ้อนกันดอก
ค่ะ
ที่เบิ่งสถิติมัน อีกสูตรหนึ่งมันได้4ได้5ได้ 6เลขมักในใจ
ค่ะ
คอยฟันตัวนี้แล้วบาดที่นี่มั่นใจคัก
หนึ่ง หนึ่งห้า
อืม
ตัว1 5นี่บ่เท่าไหร่ที่เป็นตัวตู51ไหม
อืมเป็นหาหนึ่งเป็นตัว
อืม
นี่
กลับ
สิมักตัวนี้
ค่ะ อืม
นี่สิมักตัวเนี่ย เลขในสูตรนี่นะเขาสิมักตัวนี้แต่ตัวนี้เขาท่านได้กลับให้ตัวนี้เขาเฮ็ดกลับให้ที่เขาหาแนวมาจับคู่ให้มันก็มีเขามีหลุดเนาะเลขสูตรนี้ว่าหันมันหลุดไปแต่เขายังเอามันคือเก่าอยู่เพราะว่าเขา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สถิติมันนั่นมันหลุดห่างๆกันนะ มันก็บ่ได้หลุด บ่อย
ค่ะ
หรือข่อยเอา8มาจับใส่หา เอา3มาจับใส่มันนะ เลขที่อยู่ในกลุ่มมันเนี่ย
อืม 3553
ก็จับคู่ไว้อยู่เนี่ย
อืมค่ะ
แต่ตัวมากที่สุดในกลุ่มนี่ก็คือตัวนี้
15
15
15
51กับกลับเนาะ
ค่ะ กลับนำ
ครับ
15กับตั้ง
แต่
กลับเป็น
เดี๋ยวเพิ่
คนมากหลาย
51
นเขียน
ก็คือตัวนี้แหละเนี่ยตัว
ครับ
ค่ะ
มัก 51
51เนี่ย
อันนี้บนแมันบ่ค่ะ
ล่างครับเลข
แนวทางล่าง
อ๋อล่างล่าง
ล่างอย่างเดียว
เด็กลางเพื่อนเน้นเด็กลาง
อ๋อล่างอ๋อ เด้อค่ะพี่น้องล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง
นี่ตัวนี้ที่สุด
ล่างอย่างเดียวตัวนี้ก็คุณน้องก็จะเน้นที่สุดก็คือ51นะคะ
ครับ
ถ้าจะกลับก็ได้ใช่ไหมคะ
51 ตัวนี้มันเป็นเลขที่เอามาจับหามาจับใส่กลุ่มมันซื่อๆน่ะนะเลขไอ้ 8 เลข3หมู่นี่นะ
เอากลุ่มเนาะ อื
เพราะว่าเลขมันก็เนาะแล้วแต่เขาจะจับถือว่าจับถือ
ม ค่ะ
อันวงกลมไว้05
ค่ะ
06
เลขมัก
อ๋อเป็นเลขมัก
อืม
ที่เน้นๆไว้แม่นบ่
เลขมัก เลขเจ้าของมัก
ที่เน้นก็สิมีอยู่15บอกคะ
เออ
แล้วก็58เนาะ
ครับ
68
เลขเจ้าของมักในใจเจ้าของอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะผู้ใดที่ซื้อตามเพิ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือที่เพิ่นมาก็จะมี05เนาะคุณน้องเนาะแล้วก็15แล้วก็06แล้วก็58
คิดว่าก็จะเอา
68เนาะตัวนี้ก็ชอบเนาะ51
ในใจตอนนี้มักตัวนี้แห้งกูมู
ค่ะอ๋อ
เนี่ยกระตุกกลับมัน
มันเข้ามาในสูตร15แต่ก็ต้องกลับเป็น 51ครับ
อืมค่ะ
ตัวนี้เลขวิ่งตัวนี้ที่เฮ็ดมาอีกสูตรหนึ่งอ่ะมันไปได้บนก็ไปได้
อ๋อ
ล่างก็ไปได้ลักร้อยก็ไปได้ตัวเนี้ยแต่ตัวนี้มันสิอยู่ล่างของมันตลอดเลย
อีก อืม ค่ะอ๋อล่างตลอด
แต่งวดเมื่อกี้ว่าล่างตลอดงวดเมื่อกี้มันได้7เนาะที่ว่ามันแต่วันทุ่งมันเป็น7เนาะ
ครับ
อืม
ที่ตัวท้ายมันก็ยังพูไปบนอยู่ดอกว่า
อืม
งวดเมื่อกี้มันได้อย่างเงี้ยที่เฮ็ดเมื่อกี้
72
สูตร
นี่เป็นแนวทางล่าง
นี่เนาะเมื่อกี้แม่นบ่ บน
อืม
ล่าง แม่น นี่เนาะสูตรเมื่อกี้เขาเฮ็ดได้
ค่ะ
ที่ว่ามันหลุดไปบนนั่นไหม
ค่ะ
เนี่ยงวดเมื่อกี้มันได้5ได้6ได้7อ่ะ
อืม
ข่อยกับมาเล่นตัวนี้
ค่ะ
ไปมาเอา7เนี่ย
ค่ะ
ไปจับก็จับถือหลักอยู่แต่มันหักดันมาออกข้างบนนะ
ค่ะ อ
อืมื
มันบ่ออกข้างล่างงวดเมื่อกี้นี่พอเรียนตั้งแต่71หอด75เมื่อกี้นี่
ม ค่ะค่ะ ค่ะ
มันก็ถือกอยู่ซื้อถือกอยู่แต่หักบ่ได้ซื้อข้างบนมันใจเลขเจ้าของแห้งว่ามันสิอยู่ล่างอะนะมันไปออกข้างบน
อื ม
มันไปหลุดไปบน
อืม ค่ะ
งวดนี้มันก็ได้4ได้5ได้6นะ
อืม
4ได้5ได้ 6นะ
5 6อืม
เนี่ยก็มักอยู่แต่ที่นี่ที่จับให้ก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละ
อืม อ๋อ
ที่เอาเลขกลุ่มอื่นมาจับใส่ก็มีอยู่นี่กลุ่มอื่นที่เอามาจับใส่
ค่ะ
ในใจมักตัวนี้หลายกูมู
อื
51เนาะเน้นๆเนาะ
ม เอาเพิ่นเน้น51เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
หาหนึ่งมักหลายกูมู
อืม
เลขที่เจ้าของมักว่าคิดว่าสิเอาไปลงทุนก็นี่แหละซุ่มที่วงกลมไปนี่แหละ
อืม
มี 05 06 58 68 15 51
อืม
เลขที่เจ้าของสิเอาไปลงทุนนะ <laughs> กระทุ่มวงกลมไว้เลขมักนะ
ค่ะ
เป็นเลขหมักเนาะ
อ
เลขืมัก
ม ฟังไว้เด้อค่ะพี่น้องเป็นแนวทางเลือกนะคะ
ถ้าสูตรข้างบนถ้าตัวนี้มันบ่ถิ่มข่อยงวดนี้มันก็อาจสิเข้าเป้าอยู่มั้ง
อื ม
0แม่นบ่
เออเนี่ยน่ะ
อืมอืมอืม
แต่เน้นๆคือ901
เลขนี้เน้นข้างบน
เป็น 901
6กับ9ก็ตัวเดียวกัน
เน้นชุดเดียวนี่แมันบ่
ข้างบนก็ให้ตัวเดียวนี่เลย
บน
สามตัวเนี่ย
901ครับ
เรามาดูข้างบนกันนะคะ
ให้ตัวเดียวนี่เลย
ครับ
ท่านผู้ชมก็จะมี901 910นะคะตัวนั้นแหละลูก
ตัวนี้ก็นี่ได้ตัวร่องมันคอยกระจับสามตัวใส่ให้
เออตัวรอ ค่ะ
มันจะมีศูนย์อยู่หลักร้อยกับหนึ่งอยู่หลักร้อย
อืม
มันจะมีอีกตัวหนึ่งแปดแต่คอยบ่มักมันนะคอยเลยบ่เอาคอยเลยขีดขาออกเห็นไหม
อืม อ๋อค่ะค่ะ
แต่มันก็มีคือกันนะในสูตรไอ้หนังสือข่อยมันมีอยู่แต่ข่อยบ่มักมันก็เลยขีดขาออกซื่อๆแต่แม่นซื้อข่อยก็สิซื้อซ้ำนี่แหละ
อืม ค่ะ อื
เนี่ยข้างบนสิซื้อซ้ำนี่แหละสามตัว
ม ค่ะค่ะ
063 163 901 910เนาะ
อืม
นี่เป็นเลขมักเลขเน้น
เลขเน้น ฟันให้ว่าศูนย์ กับ หนึ่งมาบนแน่นอน
ค่ะ
ครับ
ถ้าย่างมันมาคู่กันก็อาจสิมีเฮถ้าย่างมันมาหลุดก็
0กับ 1 มาบนแน่นอนนะคะ
บ่ฮู้คือกันแต่สูตรนี่ว่าหันมันเข้าอ่ะนะ
อืม
ขอให้มันมาทั้งสองสูตรให้สองสูตรให้มันมานํกันก็เป็นพ่อแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่สูตรข้างล่างก็ฟันทุ่งได้เลยว่าเข้า
อืม
สูตรข้างล่างนี่เข้าเพราะว่าท่านสถิติมันว่ามันบ่ทันได้หลุดจักเทื่อ
อืม
21งวดงวด22มาเบิ่งกันว่ามันสิ
โอ้โ
หนึ่ง
เข้าบ่
ห
สองสาม เนาะตัวนี้บรุษ
ตัวนี้บ่เคยหลุด
อืม
21งวด บ่เคยหลุดมา
ฟังนะคะพี่น้อง
ลุ้นกันว่างวดที่
ยี่สิบสอง
22 นี่มันสิเข้าบ่
อืม ค่ะ
ครับ
มาลุ้นกันนะคะงวดที่22นะคะท่านผู้ชมบนนะคะบนนะคะ
บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวค่ะตัวนี้
เลขกลุ่มนี้คือบนอย่างเดียว
ค่ะ อ
มักตัวใดก็เอาไปืจับซื้อเอาได้เลยครับแต่หากใจมักก็คือว่าผมมักแค่นี้สิแหละ
ม อ๋อ สามตัวเพิ่นก็มีให้สองตัวก็มีเด้อค่ะพี่น้อง อืม
ก็ไปกลับเอาเนาะ
ครับผม คือกลับเอาเพราะว่าเขาจับใส่เขาก็บ่ฮู้ว่าสิจับใส่หลักใดนะ
ค่ะ
เขาก็จับเอาอันนี้ซุ่มนี่เขาจับแรกๆเขาจับเพิ่น
เอาสมมติว่าหนูซื้อหนูชอบตัวไหนอะตัว ถ้าเป็นหนูอ๋อเพิ่นมักกลุ่มนี้เด้อค่ะพี่น้องเฮาก็คนดวงเฮงเนาะค่ะมี
ผมมักกลุ่มนี้ครับเนี่ย
FC เฮาอยากซื้อน้ำเพิ่นนะคะเพิ่นมักกลุ่มนี้นะคะ
มักอยู่ในกลุ่มนี้ถ้าแม่นซื้อก็สิซื้อกลุ่มนี้
ค่ะ 901 910นะคะท่านผู้ชมเน้นหนักเหรอคะ เน้นหนักเข้าไปอีกตัวใด
นี่ก็มีซ้ำนี่แหละครับบ่มีหยัง
อ๋อ
เพราะว่างวดนี้มักสองตัวนี่คักนะ
นะ
คือให้เจ้าเบิ้งรถไปนะเบิ้งทางมันเที่ยวรถไป
0110 นะคะ
เนี่ยตั้งแต่ปี664มาเนี่ยมันสิเที่ยวอยู่ปองนี่
อ๋อ อ๋อ
อืม
มีงวดเมื่อกี้ที่มันหลุดไปปอง
ครับ
เออรุดไปอื
ทางเนี่ย
ครับ
มโอ้
นี่แหละเบื้องทางเที่ยวมันเอาตั้งแต่64มาเนี่ย
อืม
ตั้งแต่ต้นปีมาเลย
อืม
มันจะเที่ยวปองนี่อย่างเดียว
ค่ะ
เนี่ยนี่เรียงกันมา
อ๋อ
มีงวดเมื่อกี้มันเฮ็ดเส้นก่อยมันไปทางหุ่น
บ่เออร้อนเนาะ
เจ็บจุงเบย
ไปอยู่มาอยู่รักหน่วย
อืม
แมน
ค่ะค่ะ
จับ ใส่ถือกอยู่แต่เมื่อกี้เนี่ยไปจับเก้าใส่ผมซื้อ 92มันเลยบ่ถือก
อืม อื ม ค่ะ
แต่จับใส่ถือกหลักอยู่เนี่ยตัวนี้
ค่ะ
ครับ
จับใส่ถือกหลักอยู่แต่หากตัวที่จับใส่มันน่ะจับบ่ถือก
อื
ตัวนี้มัน
ม
บ่ถือกนะเมื่อกี้มันได้เก้ากับสองมันบ่
อืม
ที่ผมเฮ็ดมางวดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
แมน
มันได้เก้ากับสอง
อืม
มันหลุดเก้า
มันต้องเป็น7ถึงจะตรง
เออมันต้องเป็นเจ็ดมันจังสิถูกนะงวดเมื่อกี้นี่
อืม อืมอืม
มันถูกสองเขาตัวเดียว มันสองเขาตัวเดียว
นี่เด็ก
อืม
นี่เด็กงวดเมื่อกี้นี่ที่เฮ็ดมา
ค่ะ
มันได้8ได้9ได้2เนี่ย
ค่ะ
ผมตัด8ออกเพราะว่ามัน8มันมารู้หรอบางครั้ง
เออ
ผมก็เลยฟันผมก็เลือก9กับ2ที่เอามาใส่
เหลือเก้าสอง
อืม
ผมเอาเน้นตัวนี้มาใส่
ค่ะ
มันประดันมา2น้ำกันทั้งสอง
<laughs>
ครับ
อ๋อ
ตัว ตัวข้างบนนี่ปีไอ้งวดเมื่อกี้เนี่ยมันก็เป็น2ตัวนี้ตัวนี้เป็น 9
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็มี2อยู่แล้วนะมันผัดมาน้ำกันทั้งสองตัว
อืม อืม
มันก็เลยบ่ถึกนะ
ค่ะค่ะ เอาลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
เบิ้งเอาหางวดนี่ห้าหมัน
ค่ะถ้าเบิ่งเนาะเราก็จะได้ลุ้นกันเด้อค่ะ
ครับ 163
กับไอ้
901
หยังก็น้าสมชัยบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
น่าสมชาย
น้าสมชายเด้อค่ะเพิ่น
910
เลขสูตรเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเข้าขนาด22งวด
21ครับบ่ทันได้หลุดจักงวด
21 งวด เฮากำลังลุ้นเป็นงวดที่ 22 นะคะใช่
งวด 22 ว่ามันสิเข้าอีกว่า
พี่ใหญ่ครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะยาย ฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ลองเบิ่งว่างวดที่22 มันสิเข้าว่า
ค่ะ เอา
มันก็จับยากจักหน่อยนะมันบ่แม่นตัวเดียวเนาะมัน3 ตัวเนาะ
แมนค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
แล้วก็ต้องมาหาตัวเน้นๆมาจับใส่3ตัวนี่อีกมันก็เลยกลายเป็นยากนะ
อื ม ค่ะ
แนวทางสองตัวก็มี
อืม
660กลับบ่006บ่
จับคือเก่าครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่ามันจับคู่มันเฮาจับบ่เสมอ
60 06
อืม
ไปดอก
แม่น
จักมันสิมาหลักใดเฮาก็บ่ฮู้นะ
อืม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  เอาฟังไว้เด้อพี่น้อง
01 61
แต่เลขใน3ตัวนี่บ่เคยไปหลักร้อยเลยครับเนี่ย
อ๋อ
มันจะอยู่หลักสิบ หลักหน่วยสมากนะหลักร้อยภายใน21งวดนี่ไป2เทื่อ
อื
ไปหลักร้อยนะมันจะอยู่หลักสิบกับหลักหน่วย
ม โอ้
ซึ่งเนี่ยไอ้กลุ่มเทิงนี่มันยังไปหลักร้อยอยู่
ครับ
อื
ยังหลุดยังมีหลุดไปหลักร้อยอยู่
มค่ะ
แต่กลุ่มนี่มันใน21งวดนี่มันหลุดไปแค่2งวด
อื
ไปหลักร้อยอ่ะ
ม
แต่กลุ่มนี้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างไปได้ทั้งหลักร้อยเนี่ยไอ้
เนี่ย
อืม
โซนเนี่ยไอ้0 1 2เนี่ย
ค่ะ
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็หลักร้อยไปได้หมดเนี่ยกลุ่มเนี่ย
อืม
ตามสถิติเคยเห็นมา
ตามสถิติเฮ็ดมา
อืม
มันไปได้มันโดดไปได้ทั้งบนทั้งล่างไปได้หลักร้อยพร้อมอีกต่างหาก
อืม
ข่อยเลยเอามาจับใส่ นี่เด้ <laughs> 0 1นี่เด้ข่อยเลยเอามาจับใส่ซึมนี่เด้เพราะว่าตัวนี้มันโดดไปได้ทั้งหลักร้อยทั้งร้อยทั้งข้างบนหน่วยพร้อม
อื ม อืมอืมอืม ค่ะ
ล่าง04 14
อืม
ข่อยเลยเอาตัวนี้มาจับใส่หลักร้อย
24
ค่ะ
มา0 0 6 3เนี่ย163เนี่ยก็เลยตรงมันจะไปตามซ่องมันเนี่ยตามที่ผมเฮ็ด
1
อืม
มา มันจะไปตามซ่องมันตลอดเลย
อืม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  อืม
มันมีซ่องข้างมันไปน่ะนะแต่ว่าไอ้ข้างบนผมมั่นใจหลายตัวเมื่อกี้นี่มันดันโดดมาฟังทางเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ลองเบิ่งเด้อถ้าผู้ใดมักแลนผมฟันหนึ่งให้เลยเต็มประตูเลย
ค่ะ อื
อืม เน้นๆเลยแม่นบ่
ม
เน้นๆเลยหนึ่ง
ฟังเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งเด้อ
แต่ผมเอาสูตรตัวนั้นไปจับใส่มันซื่อๆเด้สูตรตัวข้างบนนั่นไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ตัวนั้นยังมีหลุดอยู่เด้
ค่ะ
ลังเทือกับมารักลอยนะแต่ผมเอาไปจับใส่ซื้อเพื่อว่าผมไม่มีเหล็กจับใส่ผมก็เลยเอาตัวนี้ไปจับใส่น้ำกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
งวดนี้ผมฟันใครเลยข้างบนหนึ่ง
อืม
หนึ่งมาแน่นอน
ผมให้แลนหนึ่งเลยไง
ฟังเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นว่าหนึ่งเด้อค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าแล่นหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ผมให้เต็มๆเลยวันหนึ่งเพราะว่าผมเบิ่งสถิติตามมันมาเนี่ย
อืม
งวดนี้มันก็ต้องเข่าหนึ่งคือเก่า
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้มันโดดขามมาทางนี้แหละ
อืม
มันต้องอยู่หนึ่งคือเก่าตามที่ตีตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์กับเข่า
อื
มันออกยังเนี่ยข้างบน307นี่ศูนย์กับเข่า
ม อืมอืม ค่ะ
พอเฮ็ดได้3538นี่งวดนี้งวดแรกที่มันโดดไปหลักร้อย
ค่ะ
นี่มันโดดไปหลักร้อย
ค่ะ
มันในรอบ21งวดมันโดดไปสองเทื่อ
อืม
งวดนี้ก็ได้2 3 4มันก็ออก422เนี่ย
ค่ะ อืม
งวดนี้ได้7ได้8ได้ 9มันก็ออก270งวดนี้ค่อยถืออยู่ได้2-3
ค่ะ
หมื่นอยู่งวด
อืม
270
นี่งวดนี้ค่อยจับถือตัวพอดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถือ 3ตัวตรงๆเลยงวดเนี่ย
โอ้โห
270นี่เขาได้อยู่20,000 30,000อยู่
โอ้โห
นี่งวดนี้มันได้8ได้9ได้ 0อยู่มามันออก7
ค่ะ
8 7มันก็เข้า8เนี่ย
เอา8
ค่ะ
มันก็มานี่เห็นไหมเนี่ยนี่มันก็เข้า8เนี่ยื
อ ม
งวดนี้มันได้งวดไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่มันได้0ได้1ได้ 2แต่ตัวจับใส่บ่ถือไอ้ตัวที่เขาเอามาจับคู่ใส่บ่ถือแต่ตัวนี้จับถือหลักอยู่เอาใส่หลัก
ค่ะ
ถึกลักหน่วย
หน่วยอยู่
อื
ถึกแล้ว
ถือแล้วแต่ตัวเอามาจับใส่มันบ่ถือ
ม ค่ะ
มันมาออก 272
ค่ะ
2
เนี่ย
อืมน่าก็ได้ดอกหลายนึงเนาะ27
เนี่ยพอจับบ่ถือซื่อๆแต่มันออกข้างล่างหัวก็ได้อยู่เนาะมันออกข้างบน
อืม
มันออกข้างบนเนาะ
อืมไม่เอาข้างบนเออ
มันออกข้างบนแต่มันออกข้างล่างก็ได้หลายบาทอยู่
แมนแมนมันทำมาออกบนคือว่าหั่นล่ะ
เนี่ย
ใส่ตัวละหาตัวละหาพุ่นเนาะ
ค่ะ อ่ะท่านผู้ชมคะฝากไว้เป็นความเชื่อเด้อค่ะวิจารณญาณเบิ่งผู้ใดที่ชื่นชอบเด้อค่ะเด้ออันครั้งแรกอันนี้ของเจ้วา channel เด้อลูกมาท้ายทำของคุณน้องเพิ่นน่ะ ครั้งแรกนะคะให้เป็นขวัญใจขวัญตาเด้อส่วนเราจะได้มีโชคมีลาภนะเพิ่นเอ็ดให้เบิ่งแล้ว ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้วาเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกคนนะคะร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ